หัวข้อธรรมะในวันนี้คือเรื่อง กรรมและกฎแห่งกรรม หลวงพ่อครับ คนในสมัยนี้มักจะปล่อยตนปล่อยตัวไปตามเรื่องไปตามความคิดของตน แล้วก็อ้างตนให้พ้นผิดโดยอ้างว่า มันเป็นไปตามกรรมบ้าง ตามยถากรรมบ้าง แล้วแต่ดวงพาไปบ้าง หรือไม่ก็บอกว่าไปตามดวงบ้าง ดังนั้นในโอกาสนี้ กระผมจึงใคร่จะนมัสการกราบเรียนถามหลวงพ่อถึงเรื่อง กรรมและกฎแห่งกรรม โดยมีประเด็นที่มาของปัญหาโดยย่อดังต่อไปนี้ครับว่าการสอนเรื่องกรรมและกฎแห่งกรรมในสมัยนี้มีความสับสนอยู่มาก และต่างก็อ้างเอาว่า คำที่ตนกล่าวตนสอนนั้นเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยกันทั้งนั้น อย่างเช่นสอนว่า สุขก็ดีทุกข์ก็ดีอย่างใดอย่างหนึ่งที่บุคคลได้เสวยผลหรือทั้งหมดนั้น เป็นเพราะกรรมที่ตัวทำไว้แต่ในปางก่อนหรือในชาติปางก่อน ดังนั้นการจะพ้นกรรมได้ก็จะต้องบำเพ็ญตบะ และไม่ทำกรรมใหม่อีกดังนี้เป็นต้น ซึ่งก็เท่ากับว่าสอนกันว่า วิธีที่จะพ้นทุกข์ได้นั้นจะต้องมาทำสมถะให้แก่กล้าเป็นตบะเสียก่อนแล้วก็บังคับตนเองอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องทำอะไรกันเลย ทั้งๆที่คำสอนเช่นนี้แม้แต่ในพระบาลีในพระไตรปิฎกเองก็มีกล่าวเอาไว้ว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสเอาไว้ ว่าคำสอนเช่นนี้เป็นวาทะของพวกนิครนเป็นทิฏฐิของพวกนิครน ไม่อาจจะล่วงพ้นจากความทุกข์ได้ดังนี้เป็นต้น นอกจากเรื่องที่กระผมได้ยกมาเป็นตัวอย่างนี้แล้ว ผู้เทศผู้สอนศาสนาในปัจจุบันนี้ ก็ยังมีทิฏฐิมีความเห็น เกี่ยวกับเรื่องของกรรมและเรื่องกฎแห่งกรรมไปในลักษณะอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นกระผมจึงใคร่จะ กราบเรียนถามความเห็นของหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อได้โปรดกรุณาอธิบายถึงแง่มุมต่างๆดังต่อไปนี้ด้วย เพราะว่า น่าจะเป็นประโยชน์แก่มหาชนเป็นอันมาก คำถามได้แก่ ข้อที่หนึ่ง กรรมคืออะไร ข้อที่2กฎแห่งกรรมในทางพุทธศาสนามีว่าอย่างไร ข้อที่3อะไรเป็นเหตุให้กระทำกรรม ข้อที่4วิธีดับกรรม ทำอย่างไร ข้อที่5เป็นอยู่อย่างไรจึงจะเรียกว่าอยู่เหนือกรรมครับผม ข้อที่6ปุถุชนจะอยู่เหนือกรรมได้หรือไม่ นอกจากคำถามโดยตรงดังกล่าวข้างต้นแล้ว ก็ยังมีคำถามข้างเคียงที่อาจจะถูกสงสัยได้อยู่อีกเหมือนกัน กระผมจึงใคร่จะขอความกระจ่างจากหลวงพ่อเกี่ยวกับ ลักษณะของคำถามข้างเคียงดังต่อไปนี้ อาทิเช่นข้อที่7อย่างการนั่งสร้างจังหวะยกมือไปเอามือมาอย่างนี้เป็นต้นนั้น จะถือว่าเป็นการกระทำกรรมหรือไม่ครับผม และข้อที่8ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายในครั้งนี้ มีคำถามว่าการเป็นอยู่ของสัตว์ การดำรงชีพของสัตว์ถือว่าเป็นกรรมหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น การที่แมวกินหนู หรือว่าพรหมเข้าฌานทำสมาธิได้สมาบัติดังนี้เป็นต้น ขอความกรุณาหลวงพ่อได้โปรดให้ความกระจ่างด้วยจะเป็นพระคุณยิ่งครับผม
<coughs> วันนี้คุณสัจพันธ์ พร้อมด้วยคณะ ได้มา ถามปัญหาและ ข้อสงสัยต่างๆนั้น อาตมาก็ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนอะไรมามาก พวกคุณ เคยศึกษาเล่าเรียนจนถึงได้ทำงานอยู่ในสถานทูต ในเมืองไทยบ้าง ต่างประเทศบ้าง เคยประสบ การณ์ เหตุผลมามาก จึงอาตมาไม่มีความรู้ การจะ ตอบปัญหาของพวก ท่านนั้นอาจจะผิด แนวความคิดของท่านก็ได้ หรือจะตรงกับแนวความคิดของท่านก็ได้ คำว่ากรรม กรรมเนี่ย ความคิดความเห็นแต่ก่อนนั้นนึกว่า กรรม ต้องได้เสวยผลวิบากมันอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นมันเป็นธรรมดาแนวความคิดของอาตมาเมื่อยังไม่รู้ ยังไม่เข้าใจต้องคิดไปอย่างนั้น ต่อเมื่อมาเข้าใจแล้วกรรมคือการกระทำนั่นเอง จะทำดีทำชั่วก็เป็นกรรม จะตอบได้เป็นเพียงหัวข้อสั้นๆว่ากรรมคืออะไร พวกคุณกรรมคือการกระทำนั่นเอง ทำดีก็เป็นกรรมทำชั่วก็เป็นกรรมกรรมดีกรรมชั่วทำดีทำชั่วเนี่ย เป็นเพียงหัวข้อประเด็นสั้นๆ กฎแห่งกรรมมันเนี่ย ในทางพุทธศาสนามีว่าอย่างไร กรรม กฎแห่งกรรม คือการกระทำนั่นเองเป็นกฎของธรรมชาติ ธรรมชาติมันเป็นอยู่อย่างนั้น จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ได้เป็นบางสิ่งบางอย่าง แต่สู้กฎของธรรมชาติจริงๆแล้ว มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คำว่าธรรมชาตินี้เราจะเห็นว่า ชาติคือเกิดแก่เจ็บตายอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นกฎของธรรมชาติอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่ากฎแห่งกรรม กรรม คือการกระทำกฎของธรรมชาติมันเป็นกฎอันหนึ่งที่ตายตัวลงไป เป็นอย่างนั้นในทางพระพุทธศาสนามี ว่าอย่างนี้ไว้ว่าคือว่า ต้องศึกษาและปฏิบัติให้รู้จักกฎของธรรมชาติ นั้น บางคนพวกที่เรียนหนังสือมาว่ากฎของอิทัปปัจจยตาบทอย่างนั้นอย่างนี้ อาตมาไม่รู้ เรื่องนี้ อาตมาไม่เข้าใจจริงๆดังนั้นจึงว่าเรื่องผมเห็นเป็นทิฏฐิ แม้เคยได้ยินครูบาอาจารย์เล่าให้ฟัง ในประเทศอินเดียมีหลายลัทธิ มีหลายนิกาย บางลัทธิบางนิกายก็ว่า ให้ว่าทุกลัทธิทุกนิกายนี่แหละไม่ต้องว่า ย่างฟืนย่างไฟคือเห็นพระพุทธเจ้าเป็นทิฏฐิ เป็นมิจฉาทิฏฐิเช่นเดียวกันเพราะความเห็นมันไม่ตรงกันเนี่ย เป็นอย่างนั้น